กอที่สองนี่ออกทีเดียวสามเลยครับนี่ แล้วก็มีร่องรอยการตอนเก่าอยู่เห็นไหมเนี่ยนะครับ นี่มีสามแล้วครับนี่ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าโคลนหมอสิทธิ์ซึ่งเป็นโคลนภาคใต้ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่แปลงโนนห้อมแปลงน้ำท่วมนะครับ วันนี้จะมาดูเรื่องราวของไผ่ตัวนี้ครับ อันนี้เราเรียกว่าไผ่เฉียงรุน ตัวนี้ได้ original มาจากหมอสิทธิ์ที่อยู่บ้านคีรีรอบนะครับ ที่อยู่อำเภอกาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเขาด้วยนะครับ นี่ได้เข้ามาปีที่2แล้วครับนี่เต็มๆเลยนะครับ ได้มาก็เป็นกิ่งตอน กิ่งปักชำกิ่งตอนเสร็จแล้วเราก็มาปลูกอยู่ที่นครนายก พอหมดสัญญาเช่าเราย้ายมาได้ปีหนึ่งตอนเราย้ายมาคือปี66ตอนปลายปีเอ๊ะ67ดิผมพูดแบบปีผิดปี67แต่ไปปลายปีแบบนี้แหละครับฝนไปปลายเงี้ยย้ายมาติดหมดแล้วนี่มีย้ายมา3กอนะครับ อันนี้ดูสัญญาณชีพนะครับ ติดหมายความว่าไงดูนี่มันแตกใหม่อันนี้ต่ออันนี้หุ้มได้เลยเนี่ยดูสิอย่างเงี้ยได้แล้วนี่นี่ได้แล้วนี่ได้แล้ว อันนี้ก็สามารถที่จะตอนได้แล้ว อันนี้คือ คีรีรอบนะครับ แต่นี่ขนาดออกเขาเรียกว่าอัดปุ๋ยดีอะไรดีดูอันนี้นะยังไม่ออกอะไรเลยนะครับกอนี้นะกอที่สองครับ กอที่สองครับ ย้ายมาสามกอนี่กอที่สองนี่ออกทีเดียวสามเลยครับนี่ แล้วก็มีร่องรอยการตอนเก่าอยู่เห็นไหมเนี่ย นะครับ นี่มีสามแล้วครับนี่ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าโคลนหมอสิทธิ์ซึ่งเป็นโคลนภาคใต้ ตัวนี้ถ้าเกิดใครยังไม่รู้จักไผ่เฉียงรุนนะเดี๋ยวเราเอาภาพที่เราไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติคลองพนมสุราษฎร์ให้ดู จะใหญ่มาก แล้วตัวนี้เขาเคลมกันว่าไม่มีขนคัน นี่แหละเนี่ยลุงก็ดูมันว่ามันน่าจะจริงนะแต่ว่าถ้าคนที่อยู่สัมผัสกับมันนี่ครับนี่ครับ อันนี้กอหนึ่งโอ้โหอันนี้ไปแล้วนี่เห็นไหมนี่ เราว่าจะปล่อยได้บ้างเนี่ยปล่อยสักหน่อยหนึ่งมั้งปล่อยเป็นลำสักอันหนึ่งดีกว่าแล้วเราค่อยมาทำนะครับ นี่ อันนี้ย้ายมาสามกอแต่
ดูขนาดที่คุณ
นี่ก็เริ่มแล้วนะเนี่ย นี่ หน่อใหญ่ นะครับ แล้วมันจะว่าประสบการณ์ของคุณแม่ยายเนี่ยนะเขาก็ได้กินหน่อเขาบอกคนละตัวกันกับไผ่ตรงหม้อเพราะว่าเขากินตรงหม้อประจำเขาบอกมันกระด้างกว่า นะความอร่อยเนี่ยความอร่อยก่อนนะแม่ยายเชียร์ไผ่ตรงหม้อ <laughs> แต่ว่าเราก็ว่ามันก็คล้ายๆกันเลยนะครับ ตัวนี้ลำจะเป็นที่ต้องการมากเลย แล้วก็มันโตดีนะครับ อยู่ที่ใต้เนี่ยก็ราคาก็500 600ขึ้นต่อลำเลย แล้วเขาก็ปลูกกันนี่คือเฉียงรุนนิยมมากนะครับ ลุงก็พยายามเร่งจำนวนมันอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นที่ต้องการ นะ อันนี้จะเหมือนไผ่ตรงไหม ลุงมองว่ามันคือไผ่ตรงตัวหนึ่งดีกว่า ลุงมองเองนะ แต่นี้จะเป็นชื่อวิทย์เขาคือ Dendrocalamus asper นะครับ นี่ แต่เฉียงรุนนะครับ คำว่าเฉียงรุนนี่คือเขาบอกว่าตัดให้เฉียงแล้วก็รุนลงมา เราก็ฟังคนใต้เขาสอนกันอย่างนั้นนะครับ นี่ ลำเป็นที่ต้องการมาก ทำคันดุนเรือประมง ทำหลักโป๊ะอะไรพวกนี้นะครับ เป็นที่ต้องการมาก แต่ว่าคนปลูกใหม่กลับน้อย ปีๆ หนึ่งคนปลูกใหม่น้อยครับ มันจะใช้งานได้ผลเนี่ย สมมติว่า 5 นิ้ว 6 นิ้วขึ้นไปเนี่ย อย่างน้อยก่อนนะ ใช้เวลาประมาณ 4-5 ปี 6 ปีขึ้นไป ถึงจะได้ไซส์ประมาณสัก 4 5 6 นิ้วขึ้นไป แต่ถ้าเกิดจะเป็นไซส์ประเภท 7-8 นิ้วเนี่ย มันก็ต้องเป็น ถ้าเป็นของลุงที่นี่นะ ก็หลัก 10 ปี 8 นิ้ว 9 นิ้ว แต่ถ้าเป็นภาคใต้เนี่ยก็จะเร็วกว่านั้น อาจจะประมาณ 4 ปี 5 อะไรเงี้ยก็ได้แล้ว แต่ว่าราคาของลำกับความดกของหน่อเย้ายวนนะ ของที่แปลงเราอะ เราเคยลงคลิปไปครั้งหนึ่งนะ ตอนล่าสุดนี่นะครับ เรามีอยู่สองกอ กอหนึ่งที่เราปล่อยเลยเนี่ย ได้ 16 หน่อ 16 หน่อ ถ้าหน่อคูณ 500 เข้าไป เอาคร่าวๆ อย่างนั้นนะ โอ้โห คิดแล้วเหมือนมันโลภ <laughs> เอาแค่ว่าเราปล่อยระยะแค่ 6 คูณ 6 เลย เอ้า ระยะ 6 คูณ 6 คูณ 44 กอ 44 กอได้สัก 15 หน่อ หน่อหนึ่งคูณ 500 เข้าไป คิดไปคิดมาตัวเลขเนี่ยมันจะโลภไป แต่ความเป็นจริงก็คือเริ่มปลูกก่อนนะครับ นี่เราก็เร่งจำนวนมันอยู่ เราอยากจะมีพื้นที่นะ แต่ตัวนี้เอาตรงๆ เลยนะ ไม่ทนน้ำท่วมนะ ไม่ทนน้ำท่วมนะครับ ถ้าใครมีที่แฉะๆ อะไรไม่ค่อยดี ต้องหาที่ที่มันแห้งๆ หน่อยนะครับ อ้าว ไผ่เฉียงรุนนะครับ เดี๋ยวเราไปอีก ยังไปดูแล้วก็ประทับใจ แล้วก็ไปดูของหมอสิทธิ์ก็ประทับใจนะครับ อ้าว โอเคนะครับ ไผ่เฉียงรุนนะครับ ขอบพระคุณครับ อันนี้ก็เป็นกล้วยหอมนะครับ อันนี้เด็ดที่สุดเลย กล้วยหอมมาเลนะครับ นี่แอบๆ ไว้ ภาษาใต้เขาเรียกหยบๆ ไว้ อันนี้ประทับใจมาก มันอะไรรู้ไหม อร่อยแล้วมันไม่ใหญ่เกิน แล้วก็ค่อนข้างจะหนา เวลาขนส่งง่ายนะ คือกล้วยหอมมาเล อ้าว ไม่ช้ำ อ้าว มาดูตรงนี้จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ